สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 4 กันนะครับ กับผม KOKKAK Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาตี guild raid กัน มีตัวไหนเปิดมั่งคือวันนี้ไม่ได้ตี guild raid เลยนะครับ 9 โมงแล้ว ก็รับสมัครคนเข้ากิลด์ด้วยนะครับ กิลด์เลเวล 7 จะเลเวล 8 แล้ว รับทุกเลเวลนะครับ ชื่อว่า GUILDS นะครับ ชื่อกิลด์ มีโพไซลาเปิดตัวหนึ่งนะครับ ตีกันเลย โพไซลานี่มันตายยากนะ ไม่รู้มันจะตีมันตายหรือเปล่า ขี้เกียจมันยังไงไม่รู้อ่ะ โอ้ยติด skill ช็อกโก้แล้ว ตายแน่นอนนะครับ ถ้าแชมเปญยิงมันนะ นั่นแหละ โอ้ย skill ช็อกโก้หายแล้ว ทำไมครั้งนี้มันติด skill ช็อกโก้เร็วจัง ปกติไม่เคยติด skill ช็อกโก้เลยนะครับ นานๆทีติด ปล่อยมาให้หมด ตัวอะไรปล่อยมาให้หมด โอ้ย จะตายไหมเนี่ย มาหาใครครับข้างหลังเนี่ย นี่ถ้ามันมาอยู่หลังป้อมขนาดนี้นะครับ มาอยู่ที่หน้าบ้านเราขนาดนี้ผมจะไม่ปล่อย ยังไม่ปล่อยแชมเปญนะครับ เพราะปล่อยออกมาแล้วก็ตาย ปล่อยมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค พอมันไปเราก็ปล่อยเลย ให้มันมีตัวชนไปดักๆไว้ก่อน จะตายไหมเนี่ยดาบเดียวอะ ตายหน่อยเถอะพี่ ไม่ตาย ไม่ตายแน่เลย โอเค เสียใจนะครับ ก็ฝากคนกดไลค์เพจของผมด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามเพจของผมด้วยนะครับ ชื่อว่า KOKKAK Channel เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้ามีผู้ติดตามถึง 100 คนเมื่อไหร่ เราจะมาเริ่มกิจกรรมแจกเสื้อกันเลยนะครับ เป็นเสื้อของ KOKKAK Channel ของเราเองนั่นแหละครับ คืออาจจะมีกิจกรรมสนุกๆให้เล่นกันนะครับ ก็เป็นอาจจะมีผู้ติดตามถึง 100 คนแรก เราก็จะแจกเสื้อก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็มีผู้ติดตาม 200 คนแรก จะเป็นระยะระยะไปนะครับ จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จะสุ่มแจกนะครับ อาจจะมีคำถามสนุกๆมา แล้วก็ใครที่อาจตอบถูกเป็นคนแรกก็รับเสื้อไปเลยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ มีให้ทุกคนโหวตกันด้วยนะครับ ว่าชอบคลิปไหนของผมมากที่สุดนะครับ ที่ผมทำคลิปมาก็มีคลิปตี guild raid คลิปเล่น PVP เล่น stage พิเศษนะครับ ก็เดี๋ยว ทุกคน ที่ดูนะครับ ก็โปรดไปร่วมโหวตกันด้วยนะครับ ว่าชอบคลิปไหนที่สุดนะครับ จะเป็นคลิปเล่น PVP เล่น stage พิเศษ หรือว่าเล่น ตี guild raid กันนะครับ ก็อย่าลืมไปโหวตกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ตรงมุมขวาบนนะครับ จะตายไหมเนี่ยพี่ นี่ถ้าตีไม่ตายนะไม่ฉันจะไม่เสียเพชรอ้าวโดนอะไรไปเนี่ย ที่จะพูดก็คือถ้าไม่ตายจะไม่เสียเพชรตีมันนะครับเพราะว่าเสียดายจะเก็บไว้สุ่มสิ้นเดือนเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราจะสุ่มกันนะครับเพราะว่าต้นเดือนไม่ได้สุ่มเคยบอกไปแล้วนะครับว่า <laughs> สุ่มเกียร์หมด เดี๋ยวตอนสิ้นเดือนเราจะสุ่มกันนะครับแล้วเราจะทำคลิปตอนสุ่มกันด้วย จะได้ตัวอะไรก็ ขอให้ได้ตัวดีๆก็แล้วกัน ที่อยากได้ก็มีบาวบาร์บีคิวนะครับไม่ค่อยอยากได้เมอร์รี่สักเท่าไหร่ไม่เหมือนพี่โรด พี่โรดอยากได้มากเลยกองแกง Channel เขาอยากได้เป็ดมากเลย คือไม่ว่าจะเป็นเป็ดหนึ่งดาวแกก็เอามาทำคลิปไม่ว่ามันจะกากขนาดไหนก็เถอะครับเขาก็เอามาทำคลิป อยู่บ่อยมากแต่ตัว6ดาวเยอะๆแยะๆนี่แกไม่ยอมเอามาทำหรอกแปลกเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนคลิปนี้จบนะเราจะมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิป แก้แค้น PVP กันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดเกียร์ทีมนี้ให้ดูกันเลยนะครับ นี่ก็เดี๋ยวอย่าลืมไปเล่น stage พิเศษกันด้วยนะครับด่าน แบทแมนนะครับเพราะว่าเขามีรางวัลแจกรูเล็ตมีโอกาสได้แบทแมนนะครับ2เท่า นี่ครับเกียร์แชมเปญติดประมาณนี้นะครับโมนช็อกโก้นะครับตรงกลางไม่แนะนำให้ติดอย่างนี้นะครับแนะนำให้ติดเป็นโล่เพราะมีต้าน skill ด้วย แบทแมนนะครับติดประมาณนี้แมวกวักนะครับ เทพีบุปผา บาวเค้กครับติดประมาณนี้ ยูนิคอร์นเอ้ยไม่ใช่ยูนิคอร์นคาวบอยเจสสิก้านะครับแล้วก็เทพีวีนัทนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ